ถ้าชอบขั้นสุดก็คือ ที สาม
ทีสามนะ
เพราะว่า ที สาม แล้วก็เป็น Synchro คือคือเอาจริงๆคือสุดแล้วเขาคือ
โอ้
King of Camper Van
ความสุขของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันเป็นความสุขของระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะรถตัวนี้นะฮะ ราคามันไม่ตกครับ คุณลงไปฮะมันเป็นทรัพย์สิน
โอ้โห เบ็ดเสร็จผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าสอง
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำกว่านะ
ไม่ต่ำ
เห็นอย่างนี้นะครับแต่มันได้มันได้ character สองกลางๆนะพี่
สองกลางๆสองปลายๆอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ วันนี้ Rare Camping ครับเรายังอยู่กันในบรรยากาศของงาน meeting ดีๆ Asia Camper Family สองพันยี่สิบสาม อยู่กันที่ Camp Number Three นะครับแก่งกระจานแห่งนี้ การเดินทางครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ Notway Outdoor นะครับที่ร่วม เดินทางมากับเราพามาดูงานครั้งนี้ก็ในส่วน Notway Outdoor ก็เป็น rooftop หลังคาเต็นท์นะครับก็มีทั้งขนาด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับหรือจะเป็น accessory ในการตกแต่งเต็นท์ก็มีนะแวะเวียนไปได้ครับทางนนทบุรีโครงการม้าไม้แถวนนทบุรีนะครับหรือสะดวกอย่างอื่นก็ search เข้าไปดู นะครับ Notway Outdoor rooftop หลังคาเต็นท์นะครับ สมาชิกนี่เป็นไงบ้างพี่จำนงจำนวนอ่า
ก็จริงๆอย่างอย่างอย่างรถที่ทำแบบฟูๆไปอย่างเงี้ยก็ก็มีเป็นร้อยครับ
ครับ เป็นร้อยเลยอืม
ใช่ใช่แต่ก็แต่อย่างจัดงานบางทีคนสะดวกไม่สะดวกอ่ะก็ก็ก็ว่ากันอาจจะมาไม่ได้ครบใช่ใช่
ก็ว่ากันแล้วแต่ อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดถึงกลุ่มก็ร้อยกว่าร้อย
ทีนี้ก็
up ร้อยสองร้อย
ร้อย เขาถ้ากลุ่ม กลุ่มก็จะแบ่งไปหลายๆส่วนนะครับถ้ากลุ่มเที่ยวประจำอ่าสิบยี่สิบสามสิบคันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผมอืม
อ่ากลุ่มที่แบบเอ้ยโอเคแบบชอบรถด้วยกันอ่าสี่สิบห้าสิบคัน
ครับผม อ
อะไรเงี้ยแต่ถ้ากลุ่มเล่นรถโฟล์กก็กลายเป็นร้อย
ืม อืม
Asia Camper เนี่ยภาพมันคือมาทำรถโฟล์กเยอะ ดีที
อื
สาม เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยตัวผมเองแล้วด้วยด้วยของเล่นเนี่ยคือมันก็คือโฟล์ก
ม อ๋อโนไอ้นี่มันก็คือโฟกนี่แหละอ่ามันก็ติดตั้งกันได้นะ
โฟ ล์ก อ่ะแล้วก็อีกอันก็คือรถตู้จริงๆถ้า
ครับผม
Asia Camper จริงๆเราก็จะ main ไว้เรื่องของรถแวนรถตู้
ครับผมอ๋อ
โอเคเราก็จะมองว่าเราเราก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของรถตู้
ครับผมอืม
งั้นเราก็จะมีทั้งไฮเอททั้ง เอช วัน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเวนจูรี่มีมีหมดอะเครื่องรถตู้อะผมผมเป็นคนชอบรถตู้ดีกว่า
อ่า โอเคได้ได้
แต่โฟล์กก็มันจะมีเอกลักษณ์ของเขา ที สาม อ่ะ มันเป็นรถที่ได้รับความนิยมทั่วโลก
ครับผมอืม
ผมก็จะเรียกว่าเขาคือ King of Camper Van
ช
งั้นถ้า Camper Van เนี่ยก็จะนึกถึง
ู ครับผม
ที สาม
โอเค
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ที สาม เยอะ
ครับผมอืม
และ ทีสาม มันก็มี โฟร์ wheel
ครับผม
ก็ที่เรียกกันว่า Synchro อย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งได้รับความนิยมไปเยอะ
อ่าอ๋อ
ครับ
มันก็มี layer layer ให้มันเล่นกันไปอีกนะพี่ส่วนใหญ่กลุ่มไหนพี่กลุ่มคนอายุหรือว่ากลุ่มที่ให้ความสนใจคนชอบรถ
ใช่ใช่
ที สาม อ่ะพูดถึง ที สาม ไลฟ์สไตล์เขาน่าจะเป็นกลุ่มอะไรทำงานอะไรหรืออะไรเงี้ย
จริงๆกลุ่มก็เป็นคนชอบรถ
รถครับพี่อ่านอันดับเดือน
นะครับแล้วก็อายุเนี่ยก็จะอยู่สามสิบปลายๆถึงสี่ถึงห้าสิบหกสิบ
ไปไป ก็กลางคนนะนะพี่ตั้งแต่กลางคนไปที่แบบกำลังพร้อมกำลังทรัพย์งานการอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์ชัดแล้วกลุ่ม
กลางคนที่แบบพร้อม พร้อม ใช่ มีครอบครัว
อ่าครับ
เยอะส่วนใหญ่จะมีครอบครัว
ส่วนใหญ่ก็ครอบครัวเขามาเห็นเด็กๆใช่ไหมพี่อืมครับผม
ใช่ก็จะมีครอบครัวพาเด็กมาเที่ยวจริงๆกลุ่มลูกค้าผมก็จะเป็นเหมือนแบบ ที่ที่มีครอบครัวแหละชอบเที่ยวงั้นอารมณ์จะเหมือนกัน
ครับผมอืมครับผม อ๋อ
งั้นคนเล่นโฟล์กถ้าท่านยิ่งโฟล์กเนี่ยก็จะบอกว่า เขาก็จะมีความ ง่ายๆในตัว
ครับผม
ในการใช้ชีวิตระดับหนึ่ง
อ๋ออืมใช่
ครับ แต่ความเนียบในการเล่นรถอีกแบบหนึ่งแต่
อ่าอ๋อเหรอความเนี่ย
การอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยการอยู่อย่างเงี้ยจะอยู่โอเค
ไลฟ์สไตล์อยู่อ่านี่นี่คือนี่คือดิบเห็นกันเลยนี่นี่คือของจริงเลยนะพี่ใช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 ่
สบายๆใช่ใช่ ถ้าชอบขั้นสุดก็คือ ที สาม
ทีสามนะ
เพราะว่า ที สาม แล้วก็เป็น synchro คือคือเอาจริงคือสุดแล้ว
โอ้สุดแล้วนะนะอ๋อ
ครับสุดในเรื่องของการเล่น
ครับผม
ในการยอมรับของคนเล่นรถทั่วโลกที่ก็แบบเฮ้ยโอ้ ทีสาม
โอ
synchro อะไรอย่างเงี้ยครั้บ
ความสุขของการท่องเที่ยวเนี่ยมันมันเป็นความสุขของระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะ
ครับผมโอ
จุดหมายปลาย้ทางมันก็คือเป็นเป้าหมายที่เราไปถึงเราก็ต้องย้อนกลับ
ครับผม
แต่ความสุขเนี่ยมันเป็นความทรงจำซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไปถึงสุดทางยังไงมันก็ต้องยูเทิร์นกลับมา
ครับ
อารมณ์อย่างเงี้ยกับขาไปขากลับมันก็ไม่เหมือนกันแค่เสี้ยววินาทีทุกอย่างมันต่าง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือพี่อ้วนกำลังบอกว่านี่คือความรู้สึกที่มันเหลียวมากที่แบบเราไม่รู้จะเจออะไร
ครับ
แต่ว่ามันมีความสุข
และ ครับ แล้วเราวิ่งไปตามท้องถนนนะ
ครับ
คนจีนเนี่ยสนใจมากแล้วรถมันก็หลากสีกันเลยฮะมีขาวมีมีมีเหลืองมี
อื มอ่าใช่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 อ่าอ่าครับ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 
มีม่วงมีชมพู
ครับครับ
มีส้ม
อืมอ่าอ่า
เนี่ยมันหลากหลายเอาวิ่งเป็นแนวเป็นแถวเนี่ยครับ
นี่นี่ ไม่ต้องแค่คนจีนแล้วครับคนไทยอยู่บ้านๆต่างจังหวัดก็ยังตื่นเต้นคนกรุงเทพก็ยังตื่นเต้นครับ
ครับ คือพอ พอรถที่เราเหมือนกัน รถที่เราเหมือนกันปุ๊บเราเวลาเราขับกันเราก็ไม่แข่งกันเพราะเรารู้กำลังกันแล้ว
ครับผม เรารู
เรารู้จักกันก่อนเดินทางด้วย
้ ถูกต้องพี่
รถทุกคันจะมีวิทยุสื่อสารนะจะเห็นเสาอากาศอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ อ่า อ่าใช่ก็ติดต่อดูแลกันอ่าเขาเป็นทีมเดียวเขาเรียกว่าเป็นทีมกัน
นะมันจะมี เราจะคุยกัน เราจะคุยกันตลอดทาง
ครับพี่อ้วนอืม
คุยกันตลอดทาง ฝากอีกนิดนึงก็คือว่ารถตัวนี้นะฮะราคามันไม่ตกครับ
ครับผม
คุณลงไปฮะมันเป็นทรัพย์สินวันใดคุณขาดสภาพคล่องคุณก็ขายได้
โอ้โห เป็นเรื่องการลงทุนนี่คือแนะนำเรื่องการลงทุนถือว่าเป็นการลงทุนนะพี่นะซื้อทรัพย์สินมันทรัพย์
นะฮะนี่เป็นการลงทุนฮะเป็นการลงทุน ฮะเป็นการลงทุน
อ่าอืมแต่แต่ถามว่าคุณคุณจะซื้อได้ไหมล่ะตอนเนี้ยมันจะมีให้คุณซื้อหรือเปล่า
คุณไปซื้อรถรุ่น มีฮะตอนนี้มันเป็นมันเป็นช่วงอ่า
มีใช่ไหมคุณ ช่วงช่วงนิ่งนิ่งหรือไง
ช่วง เป็นช่วงนิ่งอยู่นิดนึงฮะเป็นช่วงนิ่งอยู่
อ๋อเกี่ยวได้เกี่ยว
ซึ่งมันมันการพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจด้วย
ครับผมอ๋อ
มันขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจด้วย
ผมว่าเป็นความสุขหนึ่งของ camper ลักษณะรูปแบบ
ครับ
แตกต่างกันไป บางคนก็ปูเอ่อเต็นท์กาวกันไป บางคนก็นอนรอบรอบบ้าน rooftop เต็นท์หรืออะไรแวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ครบแล้วครับครบแล้วบ๊ายบา
แต่แต่ เอาเบอร์บูให้กล้องหน่อยไอ้
ย ออกอันดามันหรืออ่าวไทยครับ
เดี๋ยวผมไหว้สวนแล้วครับขึ้นเลย
อ๋อเหรอ
นู่นนะ สันเขื่อนออกไม่ปิง
ออกอ่า
ครับ
ออกหลวงพระบางได้เลย
ครับผม
ทะลุวังเวียงหลวงพระบางได้เลยสวัสดีครั
อ่า
บ สนับสนุนโดย เจ พี เอ็กซ์ ที่หนึ่ง เรื่องแอร์เคลื่อนที่ สำหรับช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางกันมานะครับ ในส่วนของกาแฟใครที่ชอบแบบกาแฟกุ่นๆเหมือนคนแคมป์ slow bar อย่างเราก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับ ในเพจของโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับ มีทั้งกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน หรือจะเป็นซอง drip ก็มีให้ละมุนละมุนกันไปนะครับ ก็หอมกรุ่นละมุนกาแฟสะอาดรับประทานง่ายนะครับหอมแค่พูดก็หอมแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศของงานวันนี้กันต่อแล้วกันครับ วันนี้ Asia Camper เต็มที่ครับกับสปอนเซอร์หลากหลายที่ต้องขอบคุณด้วยนะครับ เราก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างอ่ะไปชมกันครับ ปัจจุบันพี่ปัจจุบันถ้าพูดถึง งานพวกเนี้ยเมื่อกี้อ่ะมันตามวาระแต่ถ้าหมุดหมายจริง
ครับ
ๆ ที่แบบคนเล่นสายนี้หรือว่าอยากไปส่องอยากไปดูอ่ะพี่สำหรับคนนอกมันจะมีงานหลักๆพี่อาจช่วยแนะนำหน่อยงานหลักๆของปี
ครับ แต่ว่างานถ้าเป็นโฟกก็จะมีงานเอ่อฮิมอนจอร์ด
ครับผม มอนจอนนี่จัดทุกปี
เอ่อ ก็จัดทุกปีที่เชียงใหม่
ช่วงช่วงปลายปีต้นปีเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่
folk North folk ทางเหนือ
นอสเอ่อ วี ดับเบิลยู Northern
วิตามินอ่าอันนี้ไม่ไม่พลาดมีทุกปีนะพี่นะถือว่าเป็นงานใหญ่ทางเหนือ
Camping ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ทางภาคต่างๆก็ไปร่วมไปแจมกันนะอันนี้คือโฟก
ใช่ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่เอ่อตลาดนัดรถไฟครับ นี่ก็งานโฟก
อ่า อ๋อเหรอพี่กรุงเทพนี่นะพี่อ๋อเหรอไอ้ศรีนครินทร์
ใช่ครับ แต่มันเป็นงานโฟกนะอันนั้นจะเป็นเหมือนโฟกเตาโฟกตู้โฟกหมดเลย
ครับผม อ๋อโฟกอ่ะ
แต่ทางเหนือเนี่ยก็โฟกแต่โฟกแอลแคมปิ้ง
โฟก โฟก camper camping ไปครับพี่อืม
ใช่ แต่เตาก็ไปอะไรก็ไปแต่ถ้าถ้ากรุงเทพก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโชว์รถโฟก
ครับผม แล้วก็อีกงานหนึ่งเนี่ย Asia Camper Family
ใช่ใช่ใช่เอเชียคัมเปอร์นี่ทุก ก็มาสิ้นปีสิ้นปี
ขออนุญาตบรรขออนุญาตบรรจุไว้เป็นอีกงานหนึ่งงานหลักนะ
ได้
ก็ถือว่าได้พบปะกัน
ก็เหมือนมามามาดูแลมาสอนวิธีการใช้ก็
นะ ครับผม ครับผม
พาน้องๆที่ที่ที่ดูแลกับ
ครับผม
ลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยมามามาได้ดูแลเพิ่มเติม
อืม ครับผม
มาได้ใช้มาให้บริการดีกว่า
ครับ ต่างไงพี่ด้วย ถ้าพี่อาจช่วยอธิบาย synchro กับไม่ synchro
ถ้า synchro กับ synchro คือขับสี่
ครับสี่
ถ้าไม่ synchro คือขับสอง
อืมอืม
ถ้าไม่ขับสองอ่ะอย่างนี้คันนี้ขับสอง
โอเค
จริงๆมันก็มีเอกลักษณ์ของเขาครับแต่ความแตกต่างมันง่ายๆก็คือว่าที่จุดเติมน้ำมันเนี่ยจะอยู่ตรงใต้ประตู
ครับ
ก็จะเป็นขับสอง
อ๋อ สอง
ถ้าขับสี่เนี่ยจุดเติมน้ำมันจะอยู่ตรงก่อนฝาท้ายเดี๋ยวไปดูคันนี้ได้ครับ
อ๋อ อ๋อ จะอยู่ฝั่งโน้น อ๋อ โอเค
ใช่ใช่
อ๋อ ก็จะเห็นความต่างกันตรงนี้
ใช่ใช่ความต่างกันตรงนี้แต่ก็คือเรื่องของความสูงเนี่ยก็แตกต่าง
แต่ว่า ครับผมแตกต่างกัน
คือตั้งแต่เริ่มต้น
ซุ้มล้อเท่าอะไรเจ้าเท่ากันพี่
มิติเท่ากันหมดเลยครับ
อ๋อนี่อยู่ท้ายเราเรียกว่าท้ายกับอยู่ที่คนขับอะเนาะพี่ใช่
ใช่ ใช่ครับ ซิงโคอ่ะในโลก
ครับ
ในโลก
ครับ
ที่เป็นพวงมาลัยขวามีแค่สองพันหนึ่งร้อยเก้า
ขวา
คัน
สองหนึ่ง
ศูนย์เก้าใช่ใช่
ศูนย์เก้าอ๋อเหรอพี่ โอ้โห นี่แบบ ไม่มีมากกว่านี้ไม่มีอ๋อเหรอพี่
ไม่มีไม่มีเพราะเอาเอามาจากโรงงานเท่านี้
อยู่เมืองไทยตั้งสามพันแล้ว
เขาว่าสามเขาว่าสามร้อยนะเขาว่าสามร้อยผมก็ไม่รู้แต่มันก็ผมเห็นหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันเหลือกี่คัน
<laughs> สามร้อย อ๋อเหรอ นี่เป็นหนึ่งเรื่องราวเนี่ย เวลาเดินทางก็ต้องมีความพร้อมนะ ถือว่าคันนี้น่าสนใจมาก อุปกรณ์เครื่องใช้ ลักษณะของ rooftop เต็นท์
นครสวรรค์
อย่างนี้นะครับ
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งเป็น community ที่มาแล้วสนุก
หลักสำคัญขับรถมาเที่ยวขับรถมาเสพธรรมชาติเงี้ย
ถูกต้องครับ
ต้องเตรียมตัวอะไรมากที่สุดพี่
จริงๆไม่ต้องเตรียมอะไรนะครับ
ครับผม
ถ้าเราอยากสัมผัสธรรมชาติขับรถมาเลยครับ รถอะไรก็ได้
ครับผม อืม
เนาะแล้วพอกลับไปเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเราอยากจะใช้รถแบบไหนเราก็กลับไปทำ ทำเสร็จแล้วก็เอามาใช้ใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเติมครับ
อืม ไอ้คันนี้ถือว่าเป็น custom พิเศษขึ้นมา
ครับเป็น custom
เอาแบบสไตล์เราเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
นี่ก็จะเป็น
อ่านี่นี่นี่
ก็ใส่เป็นตัวตู้เย็นเนาะ
ตู้เย็น
เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ทำเอาไว้สำหรับ
นะ
เราออกเข้าป่า
ครับผมว้าว
เนาะ ก็จะมีแอร์เคลื่อนที่
ครับผม
แล้วก็มีชุดครัวชุดเตาแก๊ส
ครับผมอืม
นะ
ก็ ก็เป็นเรื่องรักชอบไปนะ คนเราก็ต้องหา
ครับ สำหรับไปคนเดียวครับ
คนเดียวเนาะ
ครับมันก็สะดวกหน่อย
ก็ก็ ก็
ไลฟ์สไตล์ของเราครับว่าเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น
นะครับนะ เราจะหนักแค่ไหน เราจะสุดซอยแค่ไหน
เอ่อจริงๆมันก็
<laughs>
ทำได้หลายคันเนาะชมรมนี้เราก็ไปกับรถรุ่นนี้
ได้ครับ อ่า
เดี๋ยวเอ่ อชมรมโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์เราก็ไปกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีอะไรไปแลกเปลี่ยนกันสนุกครับ
ใช่ เราจะจบยังไงพี่ จบคร่าวๆตัวเลข ถ้าสมมุติว่าเนี่ยผมอยากได้ซินโคแบบ
คือตัวนี้ตอนนี้รถซิงโคอ่ะราคามันก็แรงขึ้นมาเรื่อยๆใช่เพราะว่าจากเดิมเนี่ยผมเคยซื้อคันละประมาณสักเจ็ดแปดหมื่น
แรงขึ้นนะ โดยโดยความ ครับผม
จนวันนี้มันเป็นคันละประมาณล้าน
โอ้โห พี่อาจเก็บไว้สักสิบคันนะ <laughs> ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วถ้าถ้าเก็บถ้ารู้ก็เก็บไว้นานแล้วอันนี้ไม่เก็บ
เออก็เหลือเก็บนะ อ๋อโอเค
แล้วก็ประมาณล้านแล้วก็เอ่อเข้ามาทำอีกเป็นเสร็จทำทะเบียนอีก
ครับ เฉพาะ body เฉพาะตัวรถนะ แล้วมันมีทะเบียน
ใช่ต้องมาทำ
มีเครื่อง มีโอเวอร์ฮอล มีตกแต่ง มี
ใช่
โอ้โห แล้วมีใส่แคมป์ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะอืม
ใช่ คือหนึ่งคือพวกนี้มันเป็นรถเก่าครับ
ครับผม อืม
ปกติคนเล่นรถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือใช้ในกรุงเทพ
ครับผม
หรือแถวว่างๆไป ในงานแต่พวกเราเนี่ยคือเอารถเก่าไปเที่ยว
ครับ นั่นแหละ มัน
มันต้องพร้อมมากๆ
มันต้องมัน มานะผมจะใช้คำนี้ มัน มันได้จริงนะพี่ อ๋อ มีผู้ มีพี่อ้วน ไม่มีปัญหา
ไม่แต่จริงๆก็ใช้ได้ครับประเด็นประเด็นผมก็จะบอกว่าเวลาทำเนี่ยถ้าจะเอารถเก่าไปเที่ยวก็คือ
ใช้ได้
Restore ให้มันหมดทำให้มันหมดเครื่องช่วงล่างทำหมดหมดหมดแล้ว
ต้อง โอเค ใช่ใช่
ช่วงแรกเอาไปลอง
อ่า
อย่าเพิ่งไปเที่ยวเอาไปลอง
ลองเป็นระยะลองให้มาให้ให้รู้คุ้นไม้คุ้นมือคู่ใจไว้ใจกันได้นะผมเชื่อใจคุณนะคุณเชื่อใจผมว่าไปกันอะไรอย่างเงี้ยให้นิดกันก่อนให้สนิทสนมก่อนนะพี่เนาะ
สักเดือนเออนิดนึงใช้บ่อยๆคุ้นมือ ใช่ ใช่ แล้วให้มันให้มันเข้าที่ ให้มันเข้าที่ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ไปเที่ยวครับ
อืมครับผม โอ้เบ็ดเสร็จผมว่าก็ไม่ต่ำกว่าสอง
ไม่ต่ำ
ไม่ต่ำกว่านะ
ไม่ต่ำ
เห็นอย่างนี้นะครับแต่มันได้มันได้ character สองกลางๆนี่
สองกลางๆสองปลายๆอะไรเงี้ยทะเบียนพร้อมทำให้มันเป็นมอเตอร์โฮมเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
มันได้ ครับผม พอ ใครได้โพสต์ไว้ประมาณสักห้าหกแสนก็เดี๋ยวบอกพี่อัดนะครับเดี๋ยวพี่อัดไปไปไป
ไปเลย ไปเลยครับ มันเร็วมาก
พี่อัดไปคลอง <laughs> มันจะไม่เหลือให้คนเห็นแล้วราคานี้
ใช่ใช่ อันนี้สุขใครสุขมันนี่นี่นี่สุขใครสุขมัน
นี่นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยที่เราเปิดกันอ่า สุขใครสุขมันแล้วก็นี่ก็ เออาร์บีอันนี้ก็สปอนเซอร์เราอันนี้ก็ลุยกันมาเยอะนะก็
เออาร์บีครับ ครับ
สวยสวยผมว่ามันอืม
จริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นสไตล์ที่เราแต่งกันมันไปด้วย
ครับผมบ้านเราพออะไรจริงจังก็แบบไว้ไว้จริงผมว่าแบบ
จริง ทุกอย่าง
ตีแล้วนะเหมือนเรื่องตะเกียงอะพี่เขาบอกไอ้ตัวที่ดีที่สุดของโลกอ่ะ
อยู่ไหน
เขาว่าถ้ามีสักสิบตัวนะอยู่บ้านเราสักห้าตัว
เออ
ไอ้ไอ้ยี่ห้อนี้ไอ้ตะเกียงแล้ววาง table อะไรเนี่ยวางเนี่ยโฟแมนตัวนี้หายากอยู่บ้านเราสามตัว
ใช่
อะไรคือบ้านเรานี่แบบว่า มัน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 ก็มี character
ถ้าได้เล่นแล้วสุด
สุดสุด สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ หญ้าก็สวยจริงเหมือนที่พี่อาจจริงนะ
สวยครับหญ้าสวยสวย
อะไรนะสนามกอล์ฟ
เหมือนสนามกอล์ฟเลยครับ
ได้อ่าได้ออกรอบกันไปนะครับแล้วก็ก็เป็นลานกิจกรรมก็ต้องกิจกรรมนะวันนี้กำลังสมาชิกพูดถึงวันนี้มาก็มีกิจกรรมให้หลายอย่าง
ครับ
เราเริ่มต้นกันที่ไปเจอที่ปั๊มน้ำมัน
ใช่ครับ
นะนะครับก็ไปเป็นจุด meeting กันนะพี่นะ
จริงๆก็เหมือนอยากบางทีผมเล่นรถโฟล์กก็อยากพาแบบการขับรถเป็นขบวนเนี่ยมันก็จะมีอีกแบบนึง
อืมเห็นผมเราก็เห็นเราก็มีภาพแบบขับกันไปแล้วเอ้ยคนมองแล้วมันมันดูมันดูหล่อมันดูแบบอ่าก็ก็มีของดีระดับ
ดูพลัง
สองสามล้านก็อวดกันนะ
<laughs>
<laughs> ตามภาษาคนขี้อวดคนคนต้องชอบเหมือนกันก็
มีแล้วก็ชอบ
อ่ะก็ไปแล้วก็มามาแวะดื่มกาแฟกาแฟกัน
ใช่อีโก้แคมป์
โอ้นี้ก็ถือว่าโอ้แนะนำกันนะสำหรับเอ่อนักเดินทางท่องเที่ยวอ่ะแนะนำกันเลยครับก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟ
ครับ
บรรยากาศดีนะพี่นะมีที่พักด้วยดีดีดีถือว่า
ดีนะดีนะนี่ใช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 ่ครับ
ถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่เลยนะสำหรับแก่งกระจานใช่ครับแล้วก็มีทั้งที่พักมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็
ตอนนี้ใช่ผมว่า ครับ
อีโก้อีโก้
อีโก้อีโก้แคมป์
อีอีโก้อีโก้พวกแคมป์
อีโก้มันคือเขาอีโก้แคมป์
เขา แล้วเขาได้วิวหินปูนเราคุยกันนอกรอบพี่หัดบอกว่ามันก็เหมือนโอ้หินปูนแถวแถวอุทัยเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ อุทัยอุทัยไอ้สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
สวิตอ่าใช่
เนินมะปราง
นั่นนะป้า
วังเวียง
บางเวียงก็ออกไปลาวอ่าเนี่ยนี่
ลาวเนี่ยผมว่ามันภูเขาวิวเหมือนกัน
ถ้าเป็นเขาอย่างเงี้ยนะเขาครับอืม
วิววิวแบบ คือเขาหินปูนมันจะตั้งตั้ง
นะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาทั่วไปมันก็จะนอนนอนหน่อย
อุทัยก็ไปนู่นบ้านไร่นู่นไอ้แถวแถวนู้นเนาะพี่เนี่ยอะไรเงี้ยก็ก็เคยเคยไปกันอยู่ก็เป็นบรรยากาศกันไป
ใช่ ใช่ใช่ครับ ถ้าอยู่ อยู่ใกล้ๆกรุงอยากได้บรรยากาศนี่แหละผมว่าโซนเนี้ยได้
ครับ นะ ที่นี่ก็ต้อนรับทุกกลุ่มอะครับเนาะแล้วก็พื้นที่อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ โอ้ที่สวย
เดี๋ยวที่เราเน้นย้ำก็ดูดิยาผมว่ากาวนี่โหนุ่ม
ใช่ใช่
คนกลางเต็นท์กาวออนกาวกันแล้วก็รถวันนี้ขออนุญาตพิเศษเลยนะ
ใช่ครับขอขอปกติเขาจะห่วงเรื่องหญ้ามากครับ
เข้ามา ห่วงเนาะโอ้ดูดิดิมันน่าจะห่วงอะแล้วพี่อัดไปทำ
อันนี้ ก็บอกเฮ้ยต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เรา
<laughs> นะนะนะดีดีก็โอเคเลย
จริงๆ จริงๆคือเจ้าของที่ก็เป็นเหมือนกับ artist นะถ่ายรูปงั้นเขาก็จะมองออกว่ารูปตรงไหนสวยตรงไหนสวยเขาก็จะจัดแคมป์มา
อ๋ออ๋อเหรออ๋อ landscape เขาจะเป๊ะว่าโอ้ย่วางนี้หญ้าตรงนี้ต้องต้องเป็น
ใช ใช่
curve อย่างนี้วางตรงนี้นั่งนี่เออนี่นี่มันต้องต้องคิด
ใช่ เลยจะเห็นว่าสวยครับ
พี่อ้วนพูดถึงการเที่ยวหน่อยการท่องเที่ยวธรรมชาติ ฝากอะไรหรือแบบมันมีความสุขยังไงสำหรับพี่อ้วน
อ๋อการท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับมันก็เราสามารถที่จะ พอเรามีรถนี่ปุ๊บเราก็สามารถเดินทางไป
หลากหลายที่
หลายๆที่นะฮะตรงไหนที่เราชอบนะฮะเราก็อยู่ได้สองวันสามวันอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
จริง ครับผม อืมครับผมครับครับผมอืมนะ
อ่าถ้าเราไม่ชอบเราก็เคลื่อนย้ายไป
อืมนะ
อ่าอะไรประมาณนี้
ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ยิ่งไปกับรถมันก็จะคล่องตัวมากขึ้น
อ่าคล่องตัวมากขึ้น
เราไปกลางไหนหาที่เหมาะๆก็ดึง
ค่ะใช่ครับมันคือเราไม่ต้องมานั่งคอยเก็บตรงเก็บเต็นท์
ขึ้นปุ๊บ ไม่ต้องไม่ต้องเช็คอินห้องว่างไหมห้องอะไรเงี้ย
อ่าครับฮะ
ต้องขนของขึ้นลงลงลงโรงแรมรีสอร์ทอะไรก็
ใช่ครับอ่า
ก็เป็นข้อดีที่ข้อดีที่แตกต่างกันนะครับก็เป็นทางเลือกกันไปแล้วก็ผมว่านี่อะชีวิตของของคนท่องเที่ยวก็ต่างกันไป
ครับ ครับโดยแนะนำนะฮะโดยเฉพาะตรงจุดนี้นะ
ครับ
Camp Number Three นะฮะ
ครับ ครับผมโอ้ดีครับแนะนำเลยครับ
เจ้า ฮะเจ้าของก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะอันนี้ผมก็
อืมก็เป็นสมาชิกเราดูด้วย
ฮะผมกำลังทำให้เขาอยู่นะ
นะอ๋อ
อ่าผมวางเครื่องตอนนี้วางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเขากำลังไปทำสี
อ๋อเหรอพี่อ้วน อืม
นี่เดี๋ยวเดือนหน้านัดกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นสิบวัน
ครับผม
อ่า
โอ้
ไปเที่ยวญี่ปุ่นสิบวันแล้วกลับมาก็บอกค่อยเข้าคิว
ครับผม อ่า ก็อาจจะได้เห็น
<laughs> ค่อยเข้าคิวทำครับ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งรุ่นน้องเรามาอีกคันหนึ่ง
อ่า ครับครับ
นะฮะได้ได้ก็
ก็เอ่อพอจบแล้วก็ มีนามีนาก็มีทริปที่ว่าไปมาเลนะฮะ
มาเลนะ มาเลได้ได้โอ้อยากไปด้วยจังเลยไม่ทราบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดต่อกันดูพอมีโอกาสเดินทางเนี่ย
ไปมาเล ครับ ครับ เพราะอย่างกลุ่มผมนี่นี่ไปมาเลกันมานี่ปุ๊บเอ้ย
ไปยาติงเอาไปตรง
ผมไปเบตงไปไปไปเบตงมาตอนที่สนามบินเปิดเนี่ย
ครับ อ๋อ
เอ่อกลุ่มผมนี่ได้เข้าไปในสนามบินแล้วไปจอด
ไปจอดโชว์โอ้ตรง landing เป็นอ๋อ
อ่า อ่าถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปมา
ตอนที่เขาเปิดสนามบินไปตองได้ได้โอ้สวยงามครับ
ครับ ครับ แล้วเราไปเที่ยวกันแต่ละทริปนะฮะเราก็มีทำ
อืม แก้วเป็นของที่ระลึกโอ้ยดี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 
อ่าของที่ระลึกไว้นะฮะครับของที่ระลึกไว้อันนี้อันนี้ของนี่ตอนปีที่แล้วไป
ได้ได้
อ่าหลวงพระบาง
อ่าหลวงพระบาง
แล้วซาปา ไปซาปาแล้วก็ไป
อ๋อ โอ้
เอ่อฮานอยอะไรพวกเนี้ยคือพอเราจัดทริปเองเนี่ยเราสามารถวางเส้นทางของเราเองได้เราก็เข้าหลวงพ่อ
ได้ได้ได้หน่อย มันอาจจะสะดวกเราอาจจะมีความสะดวกเรื่องการขับรถไปเองแต่เขาอาจจะเป็นรถทัวร์รถอะไรหลวงพระบางมันก็รถใหญ่ก็เข้าไม่ได้
เราใช่ แล้วก็เข้าหลวงพระบาง ครับ ครับอย่างทริปนี้ทริปนี้ที่เราไปแชงกรีล่ากับญาติงเนี่ย
เมือง อ่าใช่ใช่
แชงกรีล่าเนี่ยเราก็เคยไปกันมาแล้วนะครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้พอเราจัดเองเนี่ย คราวก่อนเราไปแชงกรีล่าเนี่ยเราไปร่วมกับคณะอื่นเขาเพราะจำนวนรถเราไม่ถึง
ครับ
แต่พอคราวนี้เราจำนวนรถจำนวนคนเราถึง
ครับ
เราจัดเองวางเส้นทางเอง
ครับ
เราก็แวะเที่ยวสิบสองปันนาด้วย
โอ้โห คือพอพอพอเรามีอำนาจการเดินทาง เราก็จะไปไหนก็ได้ของเรา
ใช่อ่าเราก็จัดเองได้
<laughs> แล้วคือรถที่ดี ดูรถที่ดี ดูรถเครื่องที่มันโอเค สามารถเดินทางได้ไกลๆพี่อ้วนมีติดต่อหรือว่าไปดูอะไรของพี่อ้วนได้ที่ไหนบ้างอัปเดตกันเด็ก
อ่า ครับ อ๋อต้องติดต่อทางเอเชียแคมเปอร์ครับของ
ไอเทมเปอร์เลยนะก็ถือว่ามีอะไรก็
ของผมเป็นบ้านนะเป็นงานในเด็กทำอยู่คนเดียว
อืมได้ได้ได้พี่อ้วนคือเป็นเป็นหลังบ้านของกลุ่ม <laughs> เป็นพ่อบ้าน
แล้วผมจะละ ครับ ฮะผมจะทำ ผมจะทำเฉพาะรถที่ร่วมเดินทางด้วยรถ
อืม
รถตลาดทั่วๆไปก็ไม่ได้รับทำนะ
อ่า ก็ถือเป็นรถในกลุ่มมาแหละเป็นรถที่แบบดูแลกันเฉพาะเฉพาะทาง
ครับครับ ครับเพราะกำลัง กำลังตัวคนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เยอะแยะ
ได้พอเสร็จแล้วพี่อ้วนก็บอกว่าต้องไปกับผม ถ้าทำแล้วต้องไปเที่ยวกับผม
ไม่ผมจะถามก่อนนะถ้าพร้อมเดินทางไปเที่ยวกัน
อ่า
โอเคแล้วก็ทำให้
เดี๋ยวผมทำรับทำไม <laughs> เงื่อนไข
อ่าเพราะว่า ผมต้องการให้กลุ่มที่เดินทางท่องเที่ยวมันโตขึ้น
อ่า อื
อ่า
มแล้ว
เราการทำรถเนี่ย มันต้องทำพื้นฐานทั้งหมดเลย
ครับผม อืม
ชิ้นส่วนเคลื่อนไหวเนี่ยเราต้องดูทั้งหมด
ได้ได้
นะ
โอเค
มันก็รถมันถึงจะสมบูรณ์
ได้ครับ
รถมันถึงจะสมบูรณ์
อืม อ่ะติดต่อยังไงบ้างพี่ในส่วนของอยากมาเป็นสมาชิกครอบครัวของ
ครับ
Asia Camper บ้างพี่
ครับถ้าถ้าอยากติดต่อเรานะครับ เราอยู่แถวนนทบุรีใกล้ๆสะพานพระรามห้า
ครับผม อืม
มี shop นะครับ ก็เป็น shop เอ่ออุปกรณ์ outdoor ก็มีอุปกรณ์แต่งรถ
ครับผม
มีมาดูรถ
อืม
camper ได้
อืม ครับผม อืม
ก็ก็ซอยพิบูลสงคราม สิบเจ็ด ก็ search ไปใน Google ก็ Asia Camper
ก็ ง่าย Asia Camper ก็ขึ้นแล้วพี่นะ
ใช่ครับ
ก็เป็นรู้กันอยู่แล้วก็
ใช่ครับ
สำหรับเอ่อแวดวงคนอยากทำรถ
ครับ
อยากอยากหา reference อะไรเงี้ยผมว่าได้เลยที่นี่มีเนี่ย
ครับ มีมี
เหมือนยิ่งงานวันเนี้ยที่เราถ่ายทอดที่เราเอ่อบันทึกภาพให้ดูนะรายการเนี่ย
ครับ
นี่คือผมว่าขนาดเรานะ เราก็เกิดแรงบันดาลใจเกิดความอยาก <laughs> เข้ามาต่อต้านจิตใจมาเอยอยากโอ้โหสวยสวยสวยแต่ของพวกนี้มันคือ
ใช่ใช่
rare item ผมว่า
ครับ
นะ rare จริงๆพี่สามร้อยคันแล้ววันเนี้ยเราเห็นประมาณยี่สิบคันสมมติประมาณเนี้ยนะพี่เนาะยี่สิบยี่สิบนิดๆคันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ลานอย่างเนี้ยแล้วนี่คือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะบ้านเราแล้วอีก
ความชอบ ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะไปไหนอยู่ตรงไหนบ้านเราเป็นเรื่องที่แบบน่าค้นหา
ครับ
เนาะเนาะพี่อันนะได้ วันนี้ต้องยังไงพี่งานครั้งนี้ บรรดาสมาชิกยังไงบ้างพี่
ก็
ต้องขอบคุณต้องอะไรบ้าง
วันนี้ ก็ก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนแหละครับมันก็คือ
ครับผม
สมาชิกแหละทำให้เกิดงาน
อืม
นะไม่ใช่เราทำให้เกิดงาน
เรามาคนเดียวไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราจะจัดทำไมเรา
ใช่ใช่ ใช่ งั้นเราเราสมาชิกอะทำให้เราอะได้จัดงานงั้นก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์
ครับผม ครับผมอ่า ครับผม
ทุกคนเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณเจ้าของลานก็คือ Camp Number Three
ได้ ใช่อืมนะ
นะครับ
แล้วก็แบบมีโอกาสเดี๋ยวได้พาดูอยากอยากมากเลยพี่แบบไปทักทริปสั้นๆนะว่าว่ายังไงเพราะว่า
อ่า
ข้อดีของนี่คือพอจอดปุ๊บสามารถ เอ่อ
ง่ายๆหน่อย
แคมป์ได้เลย
ใช่ใช่
แค่ดันขึ้นใช่ไหมผมผมใช้คำนี้นะยกนะ
ใช่ครับยกหลังคายกหลังคาก็นอนได้แล้วอีกชั้นหนึ่ง
ยกได้แล้วก็ก็นอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พัดลมพัดลมแอร์อะไรก็ว่ากันไปเนาะอ่า
ครับ ใช่ครับ
awning อะไรก็ทำงานกันไปก็ผมว่านี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็มีหลากหลายเนาะแคมป์บ้านเรา camper บ้านเราแล้วก็วันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่พามา
ใช่ ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
อีกแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่งผมว่าแล้วก็
แนวหนึ่งบางคนชอบกางเต็นท์
นะ
บางคนชอบ
ซึ่งถามว่า ไปด้วยกันไหมไปได้เอานะนี่ก็กาวกันอยู่ข้างหลัง
นอนกางเต็นท์ใช่
อันนี้ก็รถกันอันนี้ก็รถบ้านอันนี้ก็ rooftop หลังคา rooftop ก็มีมีหมดหลากหลายนะวันนี้ก็เป็นหนึ่งความรู้เดี๋ยวคราวหน้าสัญญาเลยครับมีอะไรกิจกรรมดีของพี่อัดเราชวนกันไปเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ได้ครับนะ
ไปดูไปเห็นไปรู้จักพี่ๆกันโอเคขอบคุณมากพี่อัดขอบคุณมากขอบคุณครั
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ต้องขอบคุณในส่วนของ Asia Camper ด้วยนะครับแล้วก็ทางสมาชิกของ Asia Camper ทุกท่านนะครับสนุกสนานมากนะครับแล้วเดี๋ยวคาดว่าโอกาสหน้าได้ร่วมทริปได้ร่วมเดินทางเพื่อไปแลกเปลี่ยนเปิดมุมไปแลไปชมกันนะครับ กับเรื่องราวของ Asia Camper นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับฝากไว้ด้วยครับในส่วนของ Campster นะครับเราก็มีหมวกแล้วก็มีเสื้อเวทเสื้อกั๊กเสื้อแคมป์นะครับก็เข้าไปอุดหนุนเราได้นะครับต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเดินทางท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ